สวัสดีครับ วันนี้บังจะมา EP 2บังจะมาแนะนำดาบพิฆาตอสูรวันนี้บังจะมาเล่าประวัติศาสตร์ ประวัติของตัวละครต่างๆ <coughs> นี่ตัวแรกคือโมอิ บางทัน ตัวแรกคือทันจิโร่ อายุ 15 ปีทันจิโร่ยังเป็น คนประเภทมองโลก แง่บวก สามารถเข้ากับผู้คนได้ง่าย ตอนแรกเขาถูกต่อต้านจากบรรดาเสาหลักในองค์กรนักล่าอสูร เพราะเรื่องของเนซุโกะ แต่ภายหลังได้รับความชื่น ชอบและการยอมรับจาก เสาหลักจากเหล่าเสาหลักเกือบทั้งหมด เพราะว่ารู้ไหมทำไมเขาเสาหลักจึงไม่ยอมรับเนซุโกะไม่ยอมรับทันจิโร่ เพราะทันจิโร่มีน้องคือเนซุโกะ เนซุโกะคืออสูร ตอนแรกเขาเข้าใจผิดกันหมด แต่ท่านคางายะ เดี๋ยวบังคงหาท่านคางายะก่อน ท่านคางายะ ได้มาบอกว่า ทันจิโร่ น้องสาวของทันจิโร่ นี่ท่านคางายะ นี่ มาบอกว่าน้องสาวทันจิโร่อ่ะ นี่ท่านคางายะ น้องสาวทันจิโร่อ่ะไม่ได้เป็นอสูร เป็นอสูร ก็ มันก็คือเป็นอสูร แต่ว่าเป็นอสูรที่ไม่กินเลือดมนุษย์ แล้วก็มามึงจะมาแนะนำต่อคางายะ คางายะอายุ 13 ปี ผู้นำตระกูล อุบายาชิกิ และเป็นผู้นำขององค์กรนักล่าอสูร เป็นชายหนุ่มที่สุขุมเยือกเย็น เฉลียวฉลาด มักมีรอยยิ้มอยู่เสมอ เป็นศูนย์รวมใจของเหล่านักล่าอสูร โดยเฉพาะพวกเสาหลัก เขายังมองออกว่าเนซึโกะเป็นอสูรที่มีคุณสมบัติพิเศษเกินกว่าอสูรทั่วไป เนื่องจากบรรพบุรุษของเขามีสายเลือดเดียวกัน มีสายเลือดเดียวกับมุซัน เมื่อพันปีก่อน การที่มุซัน กลายเป็นต้นกำเนิดของเหล่าอสูร ตระกูลของเขาจึงถูกสาปทำให้คนในตระกูลมีอาการเจ็บป่วยร้ายแรง ที่ รักษาไม่ได้ และมีอายุไม่เกิน 30 ปี หรือสั้นกว่านั้น นี่กิยู นะครับ กิยูอายุ 21 ปีเสาหลักผู้สืบทอดปานวารีคนปัจจุบันเวลานี้กำลังฮอตมาก ในโลกโซเชียลกลายเป็น เมียมถูกล้อเต็มไปหมด เขาเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของชาคอนจิเขามีนิสัยเงียบขรึมพูดน้อยแสดงความรู้สึกไม่เก่ง จึงมีปัญหา ในการสื่อสาร และทำให้เขาถูกเสาหลักคนอื่นเกลียดเอา นี่กิยู นี่คือ ซาบิโตะ ซาบิโตะ นี่ ซาบิโตะศิษย์เอกของชาคอนจิเป็นศิษย์รุ่นเดียวกับกิยูเขาเป็นเด็กหนุ่ม ที่มี พรสวรรค์ในฝีมือดาบ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่กิยูชื่นชอบชื่นชมมาก และคิดเสมอว่าซาบิโตะคู่ควรกับการเป็นเสาหลักปานวารีมากกว่าตนซาบิโตะปรากฏตัวออกมา ช่วยเหลือทันจิโร่ในการจับ เคส วิชาปานวารี ซาบิโตะ คือ ซาคอนจิ ซาคอนจิ คือผู้ที่ฝึกซาบิโตะ กิยู แล้วก็ ทันจิโร่ ซาคอนจิ ซาคอนจิอดีตเสาหลักผู้ใช้ปานวารี เป็นนักดาบแถวหน้า ขององค์กรนักล่าอสูรซึ่งหันมาเป็นอาจารย์ผู้ฝึกสอนนักดาบ ที่จะเข้าสู่องค์กรนักล่าอสูรแต่ลูกศิษย์ที่เขาส่งไปเข้ารับการ ทดสอบทั้งหมด กลับเสียชีวิตในระหว่างการสอบ มีเพียงกิยูเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้ทำให้ ไม่อยากสอนใครอีก นี่ กิยูกับทันจิโร่ได้รอดมาได้ แต่อันนี้นานๆแล้ว นี่1 2 3 4จูโร่ เป็นเสาหลัก อายุ 21 ปีเสาหลักเพลิงนิสัยร้อนแรงพูดจาตรงไปตรงมา มักยิ้มแย้มอยู่เสมอเป็นคนที่รักความยุติธรรมและจัดว่ามีฝีมืออยู่ในกลุ่มต้นๆของเสาหลักนักล่าอสูรในยุคนี้ตระกูลเรนโกคุ ของเขายัง เป็นหนึ่งในตระกูลนักล่าอสูรที่มีความสามารถที่ได้รับการ ถ่ายทอดวิชาปานมาจาก มิซุคุนิ โยริอิจิ ผู้ใช้ปานตะวันคนแรก แล้วพัฒนามาเป็นปานอัคคี พ่อของเขายังเป็นหนึ่งในอดีตเสาหลักด้วย ซึ่งด้วยเคียวจูโร่ยังเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกทันจิโร่ในเวลาต่อมา นี่เนซึโกะ คามาโดะเนซึโกะ นี่เนซึโกะ อายุ 14 ปี ลูกสาวคนโตของตระกูลคามาโดะ มีนิสัยอ่อนโยน ชอบดูแลพี่น้อง เมื่อถูกทำให้เป็นอสูร ก็ทำให้ความสามารถในการสื่อสารด้วยคำพูดหายไป และดูเหมือนจะสูญเสียบุคลิกนิสัยบางอย่างเมื่อเป็นมนุษย์ แต่เธอยังคงสติเอาไว้ได้พอสมควร แม่และพี่น้องๆมาช่วยเรียกสติไว้หลายครั้ง ครอบครัวนี้ทำงานกันเป็นทีม แม้จะกลายเป็นอสูรไปแล้ว แต่ก็ไม่ยอมทำร้ายและดื่มเลือดของมนุษย์ แล้วในยามปกติ จะมีกระบอกไม้ไผ่คาบไว้ที่ปากเพื่อป้องกันไม่ให้เผลอทำร้ายมนุษย์นั่นเอง อิโนสึเกะ อิโนสึเกะนะครับนี่ อายุ 15 ปี เด็กหนุ่มที่สวมหัวหมูป่า ไว้แทบจะตลอดเวลา นิสัยเลือดร้อนโพงพาง ชอบการต่อสู้ ชอบเอาชนะและกวนประสาทอีกฝ่าย มีประสาทสัมผัสในการรับรู้เหมือนสัตว์ป่าที่สามารถรู้ถึงอันตรายและความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายได้ เนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเลี้ยงดูมาในสังคมมนุษย์ทำให้จักระการคิดของเขาค่อนข้างแปลก และยังไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกของคนทั่วไป มากนัก หลังจากได้ร่วมทีมกับทันจิโร่และเซนิสึ เขาจึงเริ่มเปิดใจให้มนุษย์มากขึ้น นี่เซนิสึดูนะครับทุกคนเซนิสึ เซนิสึ ผ่านการฝึก หนัก ดุจนรกจาก ปู่คัวจิมะ อดีตเสาหลักผู้ใช้ปานอัศนี แม้ว่า เจ้าตัวจะฝึกอย่างหนักแต่กลับ ใช้ได้เพียงท่าแรกกระบวนการท่าเดียว คัวจิมะ จึงสอนให้เขาใช้ท่าเดียว จนบรรลุต่อมาเซนิสึ ใช้ท่าแรกของปานอัศนีบัญญัติเป็นกระบวนการท่าที่7ขึ้นมาใหม่ภายหลังเขายังแบ่งปันเคล็ดลับของวิชาบางส่วนให้ทันจิโร่ด้วย เซนิสึ มาโคโมะนะครับทุกคนนี่ เด็กสาวที่เติบโตมาร่วมกับซาบิโตะนี่คือซาบิโตะ ซาบิโตะ คือพี่น้องกันนะครับทุกคน นี่ซาบิโตะพี่น้องกัน มาคุโมะเด็กสาวที่เติบโตมาร่วมกับซาบิโตะ ทั้งสองคนเป็นหนึ่งในบรรดา เด็กกำพร้า ที่ได้ ซาคอนจิรับมาเลี้ยงไว้เป็นเด็กสาวที่ยิ้มแย้มและมีจิตใจดี ดูเป็นผู้ใหญ่เกินตัว หลังจากทันจิโร่เข้าสำนักวารีได้แล้วได้พบการทดสอบจากซาบิโตะ นี่คือซาบิโตะ ได้พบการทดสอบจากซาบิโตะ มาคุโมะ ก็มาออกมาช่วยแนะนำเคล็ดลับ ของการใช้ปานให้ วันนี้บางจะมาแนะนำแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย